สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาแกะกล่องนะครับ แล้วก็สอนวิธีการ ใช้งานหม้อ moka pot ครั้งแรกนะครับ สั่งหม้อ moka pot ของจีนนะครับตัวนี้ หม้อจีน ก็จะมีหม้ออิตาลีกับหม้อจีนหลักๆนะครับ ดูดิ ก็ กล่องก็อันนี้อยู่นะ ตัวเนี้ย pre-order โคตรนาน นี่ตัวสีแดง นะครับ ดูดิ ดูจากข้างนอกนะ เห็นปะ สวยนะผมว่า ดูตูดดิ นะครับ ด้านใน งานดูงานดีนะ วาล์วไม่ใหญ่นะครับ มันจะมีรุ่นใหม่กว่านี้ที่เป็นวาล์วที่เป็นเดือยออกมาเลย นะครับ มันจะมีรุ่นใหม่ที่วาล์วคล้ายๆกับเบเลตติเลย ด้านใน แน่นดี แน่นมากนะครับ กลวยนะครับ กลวยไว้ใส่ กาแฟ เดี๋ยวดูด้านในดิ สวยอะ สวยมากนะครับ เดี๋ยวไม่รู้วาล์วมันจะทนหรือเปล่า เอาข้อเปรียบเทียบของ ยี่ห้อโมโหนะครับ วาล์วตัวเดียวกันเลย ดูดิ นะครับ ด้านใน คล้ายๆกันเลย เหมือนกันเดะ เหมือนกัน อันเนี้ย เขาตีตายี่ห้อโมโห จริงๆอ่ะ ผมบางคนก็บอกว่าไม่ให้ล้างแฟบหรือน้ำสไลด์ แต่ผมครั้งแรกอ่ะ ก็จัดเลยนะครับ สไลด์ ห้องก็จะ เลอะๆหน่อย นะครับ ผมส่วนมากก็เนี่ย เอารอบแรกแล้วก็เอาสไลด์ล้างก่อน นะครับ แต่ รั่วไม่รั่วนี่ไม่รู้จริงๆนะครับ ราคาไม่แพงมาก แต่ช็อปส่งมัน pre-order ช้า นะครับ คือทำไมผมต้องเอาบอกว่าให้เอาพวกแบบล้างอย่างเงี้ย เพราะว่า พวกเนี้ยมันเป็นพวกอลูมิเนียมถูกปะ เวลามันทำออกมาจากโรงงานแล้วอะ มันอาจจะมีพวกฝุ่นอลูมิเนียมเกาะอยู่ ซึ่งพวกนี้บางทีอะถ้าโดนน้ำมันอาจจะไม่หลุด อาจจะต้องใช้แฟบเนี่ยเพื่อไปแยกตัวฝุ่นกับตัวของ ตัวฝุ่นที่มันติดอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเหมือนที่เราแบบถ้าเราทำความสะอาดรถเนี้ยใช่ปะถ้าเราเอาน้ำฉีดปกติฝุ่นก็จะไม่ออกถูกไหม นะครับ เราก็แนะนำเนี่ย ผมก็จะแนะนำประมาณว่า เราควรจะครั้งแรกอ่ะ เราก็ควรที่จะแบบ ทำความสะอาดด้วยพวกแบบน้ำยาพวกนี้เพื่อ ให้ฝุ่นเนี่ยมัน แยกตัวออกจาก พื้นผิวพวกนี้นะครับ แล้วเราก็ไปต้มน้ำเปล่าสัก รอบถึง2รอบแล้วแต่เรา ต้มทิ้งนะครับ แล้วก็ล้าง บางคนบอกว่ากลิ่นมันจะติด จริงๆแล้วพอเราล้างสะอาดแล้วอาจจะตากแดดตากลม นะครับ กลิ่นมันก็หายไปแล้วเนี่ย ถ้าใช้น้ำยาพวก ล้างจานไม่ดีเนี่ย มันจะมีกลิ่นติดแน่นอน อย่างเงี้ยกลิ่นไม่ค่อยมีแล้วกลิ่น คือกลิ่นน้ำยาล้างจานนะซันไลท์พวกนี้ ไม่มีเลยนะครับ เราก็ ทำการ เทสนะครับ น้ำใต้วาล์ว โอเคอยู่นะครับ น้ำหนักในการกด ก็ถือว่าโอเคแล้วเดี๋ยวมา ตัวของ นี่แล้วก็มาตั้งเตานะครับ แล้วก็เอานี้ครอบไว้ซะหน่อยเดี๋ยวกระเด็นเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยมีแต่น้ำ เดี๋ยวเรามาดูว่าหม้อรั่วหรือเปล่า แต่จริงๆอย่างเงี้ยเราสั่งจากจีนใช่ปะ เสร็จแล้วให้เขาตีตามมาก็ได้ว่ายี่ห้อเราเอง ก็ทำได้ เพราะทรงไม่เหมือนกันหมดเลย สั่งมาจากอีกยี่ห้อหนึ่งก็ทรงเดียวกันแต่เขาตีตายี่ห้อเขา มี น้ำออกมาได้ปะ ดูรอบหม้อดีกว่า รั่วไหม ไม่รั่ว นะครับ เนี่ยต้มอย่างเงี้ยทิ้งสัก2รอบกำลังดีนะครับโอเค นะครับ อย่าลืมนะครับซื้อหม้อมาใหม่ล้างหม้อด้วยน้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับที่บ้านเราใช้เสร็จแล้วก็เอามาต้มน้ำทิ้งนะครับสัก2รอบแล้วก็ไปผึ่งให้แห้งนะครับสวัสดีครับ